เลือกเลือกตามแผน
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ หนังยางหยิบมาทำอะไร นั่นแน่จะใส่ถ้วยเหรอ
ตอดตอดไอ้อ้วนมันรู้
บอกให้ได้นะไม่งั้นแจ้งตำรวจ
เอ้ยเบือกค่าน้ำ
ว่าไงตอบป้ารถเมย์
วันนี้จะไปกินข้าวไหนกันดี
แล้วปองแปงไม่มาเหรอวันนี้
โอ้ยป๋องแปงแม่มันโทรตามแล้วจากวันที่ท้องเสียจะไม่ออกคืนเจ้าอ้วนเลย
วันนี้ไง เดี๋ยวรอดูเซอร์ไพรส์
มาเพื่อน
วันนี้ขายหมูทอดแดดเดียวข้าวเหนียวสามสี เดี๋ยวก็จะงงกันข้าวเหนียวมีสีอะไรบ้างเราต้องเปิดให้ดู ข้าวเหนียวดำดอกอัญชันแล้วก็ใบเตยสีใบเตยอาจจะไม่เข้มเพราะเราไม่ได้ใส่สีเพราะเราคั้นสดๆนะคะ หมูแดดเดียวก็แดดเดียวจริงๆเพราะฝนมันตกบ่อยๆไม่ต้องกลัวแมลงวันนะคะเพราะรักษาอย่างดี สุกแล้วนานไปจะเหนียว น่ากินเวอร์ค่ะท่านผู้ชม
ตินวันนี้ขายของเหรอ เออขาย
งั้นเดี๋ยวข้าไปตามเพื่อนๆก่อน
โอเคปะ เฮ้ยได้เปิดร้านสักทีหวังว่าไม่มีใครกวน
อ้วนมันอยู่ร้านอะทำไงดีอะ
จะไปกลัวอะไรเบือกมีแผน
แผนอะไรของเอง
แผนเดิมไงหนึ่งอย่าง
มันอยู่คนเดียวไม่ต้องไปกลัวมันหรอก
ใช่ปะ
อ้วนนายเปิดร้านเหรอ
หน้าออกจะหล่อตกใจทำไม
ฮะรู้จักไหมตอดป้ายรถเมย์
เฮ้ยวันนี้เปิดร้านนะอย่ามาแกล้งกันเลย
ใครจะมาแกล้งจะมากินข้าว
กินข้าวก็ไปสั่งซิกับคุณย่าอะ
ไปตอสไปสั่งอาหารกัน อย่าให้เห็นอีกนะ
ก็เราเจ้าของร้านจะให้ไปไหนอะ บ้าหรือเปล่านี่สองตัวแสบ
สวัสดีคุณป้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่ะวันนี้มันทำอะไรอ่ะอย่ามาหลอกกันนะ
โธ่เอ้ยหลักฐานก็ไม่มีไม่กลัวโดนฟ้องหรอ
ขายอะไรครับวันนี้
หมูทอดแดดเดียวข้าวเหนียวสามสี
โธ่ สามสีเลยเหรอ
เบือกไม่เคยเห็นเปิดให้ดูหน่อยครับ
อ่ะ ดูให้เป็นบุญตาเลยนะ
อุ้ยน่ากินอ่ะ
หมูทอดขีดละสามสิบข้าวเหนียวสิบบาทอ่ะจะสั่งเท่าไหร่
แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าขีดหนึ่งมีกี่ชิ้น
ก็ฉันมีแต่ช่างนี่ไง
ตาช่างตรงเปล่า
อู้ของที่ซื้อมาใหม่ๆพูดอย่างนี้ฉันฟ้องนะ
อ่ะกินกินกินหมูหนึ่งขีดข้าวเหนียวสามสีเลย
ตอสมีตังค์เหรอ
ก็ไหนบอกมีแผนไง
เออเบือกลืม
เฮ้ยเอ็งนี่ก็ซื่อบื้อ เดี๋ยวคุณป้าเอาถ้วยวางมันก็หนักสิน่าเห็นไหมสิบกรัมเอาออกเลยกองนะเอาออกเลย
เออเดี๋ยวก็บวกไปสี่สิบมาถ้วยหนักสิบก็จำไว้เดี๋ยวหักไป
ให้ตรงนะอย่ามั่วซั่ว
อุ้ยตายร้อยสามสิบ
อ้าวออกทำไม
ก็มันเกินไงฉันก็ต้องหยิบออกสิ ร้อยสิบแปด
เบือกดูดิตรงเปล่า
หนึ่งขีดก็ร้อยกรัม ถ้วยหนักอีกสิบ ร้อยสิบแปดคุ้มคุ้มคุ้ม
นั่นแหละนั่นแหละมาเลยมาเลย
อ้าวมันร้อยสิบไม่ใช่เหรอ
ฮู้แถมแถมมาเหอะลูกค้าข้าวเหนียวด้วย
รอที่โต๊ะนะให้เจ้าอ้วนมาเสิร์ฟ
จ้าจ้าจ้าไปนั่งรอก่อนค่ะ เจ้าอ้วนมาเสิร์ฟมาเร็วลูก
ครับ ครับ
ไปเดี๋ยวยายช่วยถือไปลูก
เร็ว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 หิว
อ่าได้แล้วจ้า
ช้าจริงๆเลย แอบดูไหมอ่ะคนจะกินข้าว
ก็ต้องดูดิจะเอาหนังยางใส่ลงไปหรือเปล่า
เฮ้ยตอดมันยืนจับตามองเลยอะ
มันไม่ได้ยืนจับตามันยืนเฉยๆ
โอ้ยก็หมายถึงโดนเฝ้ามอง
แล้วยืนจับตาทำไง
มันมาเล่นตลกให้เราดู
เฮ้ยอ้วนอย่ามาเล่นตลกให้ดูได้ไหมไม่ชอบเลยตอนกินข้าว
ก็กินไม่ดิ ไม่ได้ว่าอะไร เรายืนดูนก
โอ้น่ากินเวอร์กินข้าวเหนียวต้องปั้นแบบนี้ใส่ปากตามด้วยหมู
ปั้นแบบนี้เหรอใส่ปากตามด้วยหมู ต่อไปข้าวเหนียวเขียว
อุ้ยเขาเรียกข้าวเหนียวใบเตย ไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ยเดี๋ยวยุ่งได้ไหม คนกำลังจะกิน เลือกเลือกตามแผน
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ หนังยางหยิบมาทำอะไร นั่นแน่จะใส่ถ้วยเหรอ
ตอดตอดไอ้อ้วนมันรู้
บอกให้ได้นะ ไม่งั้นแจ้งตำรวจ ว่าไงหนังยางทำอะไร
เบื่อเบื่อเบื่อเอามามัดผม ผมมันเริ่มยาวแล้วเดี๋ยวมันปิดหน้ามองไม่เห็น โอเคไหมเนี่ย
แน่นะ ไม่ใช่เอามาใส่
เออ
สวยแล้วอ้วนรู้ทันเอาเงินที่ไหนจ่ายเนี่ยเบิกเบิกเบิกมีแผนอื่นอีกเปล่าอ่ะ
ไม่มีดิสงสัยวันนี้ต้องจ่ายเงินกินก่อนค่อยว่ากัน
อุ้ยรำคาญ
ไม่ได้เดี๋ยวคุณย่าขาดทุน ผู้ตรวจการตินต้องจัดการ
อ้วนซุปเปอร์แมน
ไหนอ่ะไม่มี อย่าทำนะ
ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้อาการเดิมอีกแล้ว
อาการแบบเนี้ยปุกกี้รู้เด็กไม่กินผัก
คนไม่กินผัก
ไม่กินผัก
จะตะโกนทำไมอ่ะ
ที่โรงเรียนก็ชอบเขี่ยทิ้งชาวไร่ชาวนากว่าจะปลูกได้อ่ะ
ทั้งรดน้ำพรวนดินไหนจะฝนตกไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องรอฝนหรอกใช้น้ำประปารดเอา
บ้าหรือเปล่า
อะไรของพวกมันน่ะไม่กินผักก็ผิด รำคาญพวกเองว่ะไปกินข้าวแล้ววันนี้ตินเปิดร้านนะ
เออนางเป็ดได้ข่าวว่ามีหนุ่มมาชอบเหรอ
เอ็งเรียกข้าว่านางเป็ดอะไม่เป็นไรหรอกนะแต่บอกว่าข้ามีแฟนอะไม่ได้แม่ข้าไม่ให้มี
ก็เห็นยำโลแซวอยู่ก็นึกว่าเป็นเรื่องจริง
รำคาญเองว่ะเรื่องส่วนตัวก็ต้องมียุ่ง
กี้อยากรู้อ่ะ
แล้วตัวเองมีหรือยังอะ
แฟนพัดลมมีแล้วอยู่ที่บ้านสองตัวแน่ รอปุกกี้ด้วยปุกกี้กลัว
สวัสดีค่ะคุณย่า
สวัสดีค่ะแยมโลไม่กินผัก
ข่าวมันดังขนาดนั้นเลยเหรอคะหนูนี่เขินจริง
ๆมันเรื่องดีเหรอ เดี๋ยวท้องมันก็ผูกเป็นเด็กเป็นเล็กอะต้องหัดกินผักบ้าง
ท้องหนูไม่มีเชือกค่ะมันผูกไม่ได้
ตลก วู้เซ็งแยมโล
หนูก็ฝึกกินผักอยู่ค่ะ
คุณย่าค่ะแยมโลกวนอะไรอีกอะ
อืมมาจัดการเพื่อนเธอสิ
มีเรื่องอะไรกันปุกกี้ไม่รู้
เป็ดเองนี่ก็ชอบเสี่ยมเนาะ
กินอะไรแยมโลว่ามา
ย่าขายอะไรอะคะ
ก็ไม่เห็นเหรอว่าทอดหมูอยู่อะ
ถามอะไรก็โดน คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด
อืมคุณย่าทอดหมูเหรอคะน่ากินมาก
ดูธนิตเป็นตัวอย่างสิเขารู้ทุกอย่างเลยปุกกี้รู้ไหมคะ
ปุกกี้ไม่รู้ค่ะปุกกี้งง
อ้าวพวกเธอมากินข้าวเหรอ
เบิกเบิกเบิกกำลังเสริมมันมา
สวยแล้วยังไงก็ต้องจ่ายวันนี้
บอสไม่มีตังค์นะ
ค่าขนมตั้งอาทิตย์เลยนะ
บอสมีตังค์อะ
แท็บเอาไว้
เพื่อนๆช่วยจับตาดูหน่อยสองตัวแสบมา
เฮ้ยมีตังค์ระดับเสียเบื้อก วิ่งมือเบื้อก
เห็นไหมเนี่ยเขามีตังค์
เออมีรู้บ้าง
เออไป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 
วันนี้ย่าขายข้าวเหนียวสามสีนะคะย่าขายสามสีนะลูก
เอองั้นเอามาสามสีเลยค่ะเดี๋ยวหนูไปช่วยตินก่อน
ตามนี้เลยค่ะย่า
ค่ะ
แล้วปุกกี้ต้องพูดอะไรอ่ะเพื่อน
อ่ะยืนรอข้าวเหนียวอ่ะย่าสรุปให้ ซื่อบื้อเหมือนเจ้าผอมเลย
มาช่วยกันดูหน่อยเพื่อน
โอ๊ย
ก็บอกแล้วไงว่ามีตังค์จะมาอะไรกันเยอะแยะ
เนี่ยเนี่ย
คุณย่าคะชุดนี้เท่าไหร่
อ๋อข้าวเหนียวสามสิบหมูสามสิบหกสิบลูกเอ้ย
ขออนุญาตเก็บตังค์นะคะ อ่าจับไว้ไหมอ่ะ
เจ้าของร้านเหรอ อ้วนหยิบไป
นับก่อนครบไหม
จ่ายตังค์แล้วนะ รำคาญจริงเลย
คนนะคนชนมาได้
เขาเห็นเองเป็นหมูหรือเปล่าเลยมองไม่เห็น
พูดเพื่ออะไร
คุณย่าค่ะยำโลอยากคุยด้วย
ยำโลเอาหมูเท่าไหร่คะ
สองขีดเลยค่ะ
ค่าจัดไปข้าวเหนียวครบแล้ว สองขีดก็สองร้อยกรัมร้อยแปดสิบ ลืมไปว่าถ้วยหนักสิบ เพื่อนหลานแถมให้นิดนึงอยากรู้ไหมคะว่าทำอะไร อ่ะหยิบไป ไม่รู้สักเรื่องหนึ่ง มาแล้วจ้า
หมูทอดแดดเดียวข้าวเหนียวสามสี
หิวข้าวอะกินอะไรเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนางเป็ดข้าเป็นคนจ่ายตังค์
คุณย่าคะ
เอ้ยเดี๋ยวไม่ต้อง ไม่ค่อยนุ่มเลยอะ
คุณย่าคะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนุ่มมากนุ่มกว่าที่นอนบ้านข้าอีก
หมูแดดเดียวแล้วถ้าหมูสองแดดรสชาติมันจะยังไง
เอ็งก็ลองไปตากดูดิ พวกเรานี่ก็รักกันดีนะอยู่ด้วยกันตลอด
เองอยู่เฉพาะตอนกิน
คุณย่าคะยำโลบอกว่า
อืมอืมยำโลกลัวคุณย่าเหรอ
ไม่รู้ช่วงนี้พูดอะไรไม่เข้าหูเลยโดนด่าตลอดนางเป็ดเป็นลูกรักมั้งก็เหมือนเองอะตินเป็นลูกรักผู้ชม
แล้วปุกกี้ลูกรักใครอ่ะ
ลูกรักแม่ไง
พวกเองเคยสงสัยไหมว่าปุกกี้มันรู้เรื่องอะไรบ้าง
ขนาดปุกกี้ยังสงสัยตัวเองเลย
แซง ปาร์ตี้หมูแดดเดียว
โอ้ทำไมยังโล
โดนด่าอยู่คนเดียวเลย
สนุกไหมคะเพื่อนๆหนังสั้นภาษาตอน
ขายหมูทอดแดดเดียวกับข้าวเหนียวสามสี
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
แผนชั่วของเบือกตอสสำเร็จไหม
อย่าลืมกดติดตามเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ